สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับมื้อนี้มาเที่ยวอยู่ ฝั่งปากเซนะครับด่าน เมืองปากเซนะครับด่านช่องเม็กนะครับคุณผู้ชมพามาทุกท่านมาดู ตลาดนะครับที่ขาย สินค้าต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเดินชมกันนะครับ มาเดินชมสินค้าที่เขาขายกันนะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ นี่เพิ่นว่ามียาสูบเพิ่นว่า ขายจังไดครับยาสูบ ขายราคาบ่ อ้าวเดี๋ยวเดินชมก่อนครับเดินชมก่อน เดินชมบรรยากาศครับอยู่ตลาด ฝั่งช่องเม็กนะครับตลาดฝั่งช่องเม็ก จะไปปากเซนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวไทยมาเยอะนะครับวันนี้ นักท่องเที่ยวไทยก็มากันเยอะทีเดียวครับวันนี้ เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศครับ วันนี้ฝนตกนะครับอากาศไม่เป็นใจเลยครับวันนี้ วันก่อนไปที่กัมพูชาก็ฝนตกเช่นกันวันนี้มาที่ลาวก็ฝนตกนะครับวันนี้ บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับวันนี้ ตั้งใจว่าจะไปที่ปากเซนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ไปเพราะว่า ฝนมันตกนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคน ผู้สาวลาวเพิ่นขายของครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมาดูบรรยากาศวันนี้ฝนตกครับไม่เป็นใจเลยเดินแฉะแฉะไปหมดเลยครับคุณผู้ชม พูดเพิ่นว่าบุหรี่แถวละร้อยเพิ่นว่า บุหรี่แถวละร้อยเพิ่นว่ามีเหล้ามีเบียร์ขายนะครับคุณผู้ชม ครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเบียร์กระป๋องคันซื้อนี่เอาออกไปได้บ่
คนละหกกระป๋อง
อ๋อคนละบ่เกินหกบ่ ผมเอาสิลองเอาไปซีมเบิ่งซื่อๆดอก เบียร์ขายกระป๋องละจักบาท
กระป๋องบ่
นี่กระป๋องละจักบาทนี่
ตัวหน่อยบ่คือตัวใหญ่
ตัวหน่อยล่ะครับป๋องละจักบาท
ตัวหน่อย แต่เป็นไรราคาส่ง4ป๋องร้อย
สี่ป๋องร้อยบ่
ติดกระป๋องหนึ่ง
เออ
20ไป
บ่
25 บาท25 บาท
ลองเอาไปซีมเบิ่งเนาะซั่นเนาะโอเคครับ